กะเดี๋ยวนี้มีแต่เฮา ตำเครื่องเทศเนาะมา ทาใส่ หนูแดงที่เฮาใส่กับดักไว้เมื่อวานนี้เนาะ กะ ตัวนี้เราจะตำเครื่องเทศนี้ก็มาทาใส่แล้วก็ไปย่างกินเนาะว่าแซ่บส่ำใดเนาะ มี ข่าป่าเนาะแล้วก็ หัวสีไข่มะเผ็ดเครื่องเทศตัวนี้เครื่องอบตัวนี้แล้วก็ เอาไปตำให้เข้ากันเนาะ ใส่ มิกกี้ลงไป รสชาติมันหอมมากเลย แล้วก็ นี่ ตามด้วยหนูนี้ หนูแดงสองตัว ให้มันเข้ากันเนาะ มื้อนี้ก็สิทำแกงเด้อพี่น้อง ชอตัวจะชู เทเกอร์ชู
那那样，你打。
แกงอก
哇！
ตัวแหลนเนาะมาพาย
刚拍了，有个小姐啊，
นี่ นี่ก็สิทำแกง
我叫那个弄个叫阿五哥，
ตัวแหลนให้กินนะ
这么就该。
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ อ้ายในพันเสียย่างเนาะเขามาใส่มาไปไล่เมื่อเมื่อคืนเมื่อวานนี้เนาะ ได้ตัวหนึ่งนะก็มาทำเมนูกินอยู่เฮือนนี้เนาะ มื้อนี้เด้อเมียสิแกง ตัวแหลนให้เรากินเนาะ นี่
มันร่วงเลยอ่ะ
อืม เข้า เข้าซะ เนี่ยก็ฮะแล้วก็ โอเคแล้วก็ พวกผักเทียงแห้งปะจ้ะ
อืมchỉ hè
ผักเทียงแห้งแล้วมาก็น่าเชื่อนะ เราจะเชื่อนะนะ
อืม
เราจะ
เนี่ย
อืม
เอาที่เขาไปอ่ะ
继续到这里
เจ้าเจ้า
Yes
เดี๋ยวเราเจ้า
知道，这不知道当中呢。
เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
ล้างให้สะอาดก่อน
นั่นแหละ
อืม
ตัวใหญ่ใหญ่
อืม เอาจะเราจะเรื่องมาเลย บำบัดดาวซะ ใส่ใบใบใบเสียไข่ ใบตะไคร้
แต่มาเราก็เด้ง
หรือมากาในวงดาดาเนี่ย
เกลือเป็นนัว ใส่อะไรเป็นล่ะ
ใส่ก็ได้เลยใส่เลย ใส่เกลือลงไป
ตอนนี้ฉันต้องมา
นี่น้ำก็เริ่มเดือดแล้วได้แล้ว
อันนี้มันตัด
ตักตักตักไก่แล้ว
เชี่ยตัดอะไรนะ เอา ตรงมาดอก
จอยจอยนะจอยเขียว
จะหมดทันเถอะ lấy kia rồi
ไม่จอยจอยจอยเขียวดิ
mới xí xíu rồi.
ใช้แค่มาเผ็ด มาเผ็ดลงไป
Cái đây à?
อืม อันที่ขาดบ่ได้คือตัวนี้เนาะแซ่บ
Cho khanh nó sao bao?
ตัวเข่งมา
Ừ. Giáo sư à?
เอาสิจ้ะปอดขวา
พักอะจีพัก
ผักเหม็นขี้เลย แซ่บใส่แซ่บอีหลี เปิดเลยนี่
Nó không nói như thế xong rồi sao có ấy không em cái gì là cái thứ
ดอดอ น่าจะสุดแล้วเด้อตัวนี้
một
ตั้งไว้ข้างนอก นี่น่าจะสุดแล้ว
mấy tờ tờ không mới ra mà chứ này.
สุดยอดเลย นี่ ตูแลนซินแลนแซบแซบอีหลี เดี๋ยวนี้แก ย่างหนูเด้
Chị nó còn đây đó.
อนี่ เมียมื้อนี้
Chị nó còn đây à?
อืมกินนักก่อนเต้นเส้นถั่ว นี่ หนูแดงตัวแซบแซบเด้อตัวนี้นะ อืม
Cái chỗ đây là
เจ้าแก้วนะน้องมาเอ อ
tôi nghe này
กูก็หมอดิ
tôi nút nút để
นกเขา
sai
เมื่อวานนี้นี่
mi chẳng cái sai nó à có chuyện nào à?
อืม อืม นี่ น่าจะสุดแล้วเด้อนี่ ค่ะcái ha
Tôi núc cho xía.
xe cái thằng đó á.
Núc cái xía là.
Ừ, cũng nhiều. Tuần này cũng tao
Toàn nói chỉ có hắn nó.
tao xe xe cả.
Xin xía.
ไปไป
อย่างผมบอกเออ แต่หน้าการสักการนั่นเองเมื่อกี้นะ การที่กินสีความ
Nó cái nó có mất kỹ ha, nó chỉ nói một cái số ai vậy.
อืม โอเคหมดเก่าจะเนี่ยเดี๋ยวด้วย ปวดดาปวดดูเลย ที่เรา
Ừ.
Ừ.
我拿东西说哎呀，哎呀哎呀。
Mất rồi.
我nói đâu mà họ mình mong tàn thì cái bộ tổ lạc
也别对，有些带的是木大，不一定出来，那边还是那也来点，我们家还顾顾这个木倒下来些嘛，四样的木天不当，可能八七八九，先木上胖下一家，那就对了，来个脸都是木的，都是木大，哎，
包là cái mù ha.
嗯，没什么。我收入了，我去他那些不来红了，
Giờ giờ cũng giờ cũng hay cha cha em này hai mà mình chỉ là một cái mình cầm mà chỉ là một cái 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 là coi cái phải một tiêu nè cho tôi xài lúa thì là một nó tiêu thì nó theo đi tàu ở cha em này một cái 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 coi của hai quan khai mà cái gì nó có gì là một lưỡi giả mới cho mua thì mà lẽ hay là thì bên mông một bên mông xin là tiền mông thì mông sẽ sợ hãi thì sao rồi này mình cha thì quan trọng nè thì cha là phải một thằng hoặc là có thằng nòng cho thằng hoặc là có thằng khỏe nó thằng tên là một cái gì này và đây rồi nhưng mà cha đi.